มูลค่าการตลาดของ XRP นะครับ พุ่งทะลุ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับ ว่ารายละเอียดและการอัปเดตข่าวเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ โอเคครับ มาติดตามข่าวของ XRP ด้วยกันนะครับ XRP ตอนนี้เขาจัดอยู่ในเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยอันดับ หก ของโลกนะครับ มีมูลค่าการตลาดทะลุ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หลังราคา XRP พุ่งที่ ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์นะครับ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาจาก Global Money Express นะครับ หรือ จี เอ็ม อี Remittance นะครับ ได้ประกาศการร่วมมือกับ RippleNet นะครับ เครือข่ายการชำระเงินหรือการเงินระดับโลกของบล็อกเชน Ripple ทำให้ราคาเหรียญ XRP พุ่งสูงขึ้น โดยปัจจุบันขณะที่เขียนข่าวอยู่นี้ XRP มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองสี่ ดอลลาร์ หรือมีมูลค่ามากกว่าเมื่อวานนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมากกว่าสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลจาก Coinbase นั่นเอง ดังนั้น XRP ตอนนี้ก็ยังเป็นคริปโตเคอเรนซีที่มีส่วนแบ่งการตลาดของคริปโตทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ ตามมูลค่าการตลาดนะครับ ที่มีการเติบโตมากขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แม้มีการฟ้องร้องคดีความจาก เซก นะครับ อย่างต่อเนื่อง แต่ประมาณการซื้อขายรายวัน XRP ก็ยังเติบโตเท่าตัวอยู่ที่ สี่พัน ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่สองนะครับ ความร่วมมือของ จี เอ็ม อี Remittance นะครับ และ RippleNet มีบทบาทสำคัญที่มูลค่าของ XRP เพิ่มขึ้น และจะนำไปสู่การขยายธุรกิจของ RippleNet ในเอเชียนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ข่าวนะครับ ดูจาก อ่า Crypto News นะครับ จากต่างประเทศนะครับ XRP ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มบุกเกาหลีแล้วนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ในการขยายเสาหลัก เพราะเดือนที่แล้วนะครับ ก็หรือสองเดือนที่แล้วเนี่ย ก็พยายามบุกญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไปฟิลิปปินส์นะครับ สิงคโปร์ แล้วก็มาจบที่เกาหลีนะครับ ในครั้งนี้ ก็ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน แล้วก็ในเอเชียก็จะมีอีกที่หนึ่งคือจีน เวียดนามนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายตรงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นแล้วฟิลิปปินส์นะครับ ที่จะเป็นสายการตลาดเดียวกัน ฉะนั้นทางชูบาสนะครับ ชานดรา โพดิวนะครับ คณะกรรมการประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานนะครับ ของ Global Money Express Co Ltd นะครับ จี เอ็ม อี Remittance นะครับ ได้กล่าวไว้ว่าเราเลือก Ripple เป็นพันธมิตรของเราเพราะ RippleNet ช่วยให้เราสามารถเปิดตัวในประเทศใหม่นะครับ ด้วยพันธมิตรใหม่ในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง หรือ สอง สัปดาห์เท่านั้น สิ่งนี้ลดเวลาและทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งของเรานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัท Ripple ได้พัฒนาความร่วมมือกับพันธมิตรมากมายนะครับ เพื่อเพิ่มการยอมรับของ RippleNet และ XRP โดยได้มีการประกาศร่วมมือกับ เอส บี ไอ Remit นะครับของญี่ปุ่น แล้วก็ Coins นะครับ .ph ในฟิลิปปินส์นะครับ เพื่อเปิดตัว On Demand Liquidity นะครับ หรือ โอ ดี แอล เป็นครั้งแรกในญี่ปุ่นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นข่าวข่าวของ Ripple Lab นะครับ ที่จะขยาย เขาเรียกว่าเสาหลักนะครับของธุรกิจของ XRP นั่นเอง ฉะนั้นท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไงนะครับ XRP ก็มีแนวโน้มนะครับที่ราคาพุ่งทะลุนะครับ ก็สัก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นข่าวดีเหมือนกัน และสำหรับวันนี้นะครับก็สามารถไปติดตามชมด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่า XRP เนี่ยจะถึง สี่สิบ บาทได้หรือไม่นะครับ ถ้าถึงได้ในเดือนนี้กด หนึ่ง นะครับ และถ้าไปไม่ได้กด สอง นะครับ สี่สิบ บาทนะครับ ไปได้ไหมนะครับ ซึ่ง XRP ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคามันอาจจะมีปัญหาเพราะว่ามีปัญหาเกษตรนะครับ แต่ถ้าราคา Bitcoin ขึ้น มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ XRP จะไปถึง สี่สิบ บาท ฉะนั้นถึงหรือเปล่าหรือไม่ถึง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา เราจะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไป และสุดท้ายนี้นะครับ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และกดปุ่ม Subscribe นะครับ และสุดท้ายนี้เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ เข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือว่าจะปรึกษาทางการลงทุนก็เป็นไปได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าช่องของเราจะช่วยเหลือท่านนะครับ ในช่องทางต่างๆ อย่าลืมนะครับ ทักมาที่ Facebook นะครับ ถ้าเกิดจะขอเข้ากลุ่มนะครับ เพราะว่าใน Facebook เนี่ยมันก็จะช่วย หรือในเพจอะนะครับ ในเพจเนี่ยดีที่สุด ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรง Facebook นั่นแหละนะครับ ก็เข้ามาทักทายได้ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ เดี๋ยวก็สามารถเข้ากลุ่มได้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็หวังว่า เราจะได้การขอบคุณสปอนเซอร์สองที่ด้วยกัน ออนซอนนะครับ เป็น อ่า เป็นอันหนึ่งนะครับ เป็นเว็บไซต์อันหนึ่งนะครับ ที่เป็นอัจฉริยะนะนะครับ ก็ซื้อสามารถซื้อ เอ ไอ Robot ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอากำไรจาก อ่า เอ ไอ Robot ตรงเนี้ยนะครับ มาเป็นเงินนะครับ รวมถึงมันเป็นดอกเบี้ยด้วยนะครับ ดอกเบี้ยที่เราควรจะได้รับนะครับ หนึ่งนะ เป็นดอกเบี้ย สองคือมันใช้เป็นอัตราแลกเปลี่ยนได้ในเว็บไซต์นะ เพราะในเว็บไซต์เนี่ยมันมี มันมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการซื้อเหรียญ บิตคอยน์ ซื้อหุ้นต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปหากระดานชั้นนำของเว็บต่างประเทศได้อย่าง Gemini นะครับ Coinbase Pro แล้วก็ Huobi อย่างเงี้ย เข้าไปได้หมดเลยนะครับ มันจะมีลิงก์ไว้ให้ในเว็บไซต์ ก็ไปติดตามดูเอาละกันนะครับ ใครอยากจะเพิ่มรายได้อีกสักช่องทางหนึ่ง ผมก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ก็ตัดสินใจศึกษาก่อนที่จะลงทุนอะไรหนักๆนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะขอบคุณ Copycat นะครับ Copycat เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Copy Trade นะครับ จริงๆมันมี อ่า business model หลายอันนะครับ ทั้ง farming นะครับ แล้วก็ ไอ ซี โอ นะครับ เหรียญ ไอ ซี โอ เนาะ เป็นเหรียญที่เมื่อท่านเก็บอ่ะ มันก็จะให้เงินปันผลครับสำหรับท่านนะครับ และ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็จะเป็น อ่า อีก business model ธุรกิจหนึ่งก็จะเป็น copy trade นะครับ ก็สามารถเข้าไปหา master trade ได้เลยนะครับ ที่เก่งๆด้วยกัน ซึ่งความเก่งก็ต้องอยู่กับตามจำนวนเงินนะครับ ยิ่งลงเงินมาก ท่านก็จะได้ copy trade หรือ master trader ที่เก่งนะครับ ที่จะพอ ฝากผีฝากไข้เอาไว้ได้นะครับ ไม่ได้ฝากผีฝากไข้นะครับ ก็คือฝากความหวังเอาไว้ได้เลย แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าช่องของเรานะครับ ก็จะเป็นกำลังใจด้วยกัน XRP จะ go to the moon ด้วยกัน และ พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.